มาครับผม มาดูโชคเก้าชั้นกัน สวน บียอนด์การ์เด้น นะครับ แต่ตอนนี้คือสวนอยู่ที่ศรีสะเกษแล้วนะครับ นี่เอามาไว้ที่ศรีสะเกษแล้ว ก็จะเป็นสวน บียอนด์การ์เด้น ที่ศรีสะเกษนะครับ นี่อ่า ต้นนี้แยกแล้วนะครับ นี่ อันนี้แยกแล้ว รากเยอะมากนะครับ อันนี้รากเยอะมาก อยากให้เห็นว่าเขาสวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมมาไล่ราคาให้ เริ่มต้นนี้ ต้นนี้เป็นไม้ม่วงนะครับ นี่ไม้ม่วง อันนี้ใบใหม่ดู นี่เดี๋ยวสีก็กัดเข้านะครับ แบบนี้ สวยนะ ต้นนี้ผมขออยู่ที่ เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อย อ่า มาดูต้นนี้ ดูราก ดูระบบราก รากกำลังฟูนะครับ รากกำลังแทงใหม่เต็มเลย แล้วไม้ต้นนี้ผมบอกว่ามีสามยอดนะนะ อันนั้นกำลังแทงหน่อมาใหม่ แทง แทงหลอดเนี่ย อันนี้หลอดใหม่มาแล้ว อันนี้คืออีก อันนี้คือยอดหนึ่ง อันนี้ยอดหนึ่ง และอันนี้อีกยอดหนึ่งนะครับ อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ แทงมาแล้วแบบเนี้ย แล้วหลอด หลอดกำลังมา รากฟู นี่ แล้วสี ผมไล่สี ดู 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 คือใบเขาจะเรียวยาวนะครับ ก้านแดงแป๊ดเลย แล้วก็สีเขาจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย ดูนะครับว่าด่างแบบไหน นี่ ดูนะครับ อ่ะ ต้นนี้นะ ต้นนี้นะครับ ไม้เอาไปจ่ายสีได้นะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ราคานี้ไม้แดง ม่วงแดงแบบนี้เชื่อผมนี่ไม่มีใครขายนะครับ อ่า มาต่อ อันนี้เป็นโชคใบกลม ใบกลมนะครับ ใบกลมอันนี้ ใบใหม่มาแล้ว อันนี้ขอเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ใบกลมนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งเนี่ยดูเขาด่างนะครับ เป็นด่างสนิม ด่างทองออกพีชบ้างนะครับ ถ้าแสงถึงนะ คือเหมือนด่างหลายสีอะครับ เนี่ย โอ้โห ดู ก็จะมีหยักใยหน่อย เนี่ยครับ นี่ อันนี้ใบนี้ไม่ต้องสนใจเขานะฮะ <laughs> ใบนี้เสีย อ่ะ อันนี้ใบใหม่ ใบใหม่แบบนี้ ต้นนี้ขอเอาไป พันห้าแล้วกันครับ อ่ะ พันห้าเนาะ รับได้ ต้นนี้เนี่ยผมเลี้ยงยากมาก แล้วสีไม่กัดไม่อะไรเลย แล้วได้ขอพี่เขามาราคาค่อนข้างแพงนะ อันนี้ดำ คือดำ ดำจริงๆ ดำเงาแบบนี้ นี่ เห็นไหม นี่ครับ เนี่ย แล้วก้านไม่ยาวนะครับ ก้านไม่ยาวนะ เนี่ย ก้านไม่ยาว ดูราก ดูรากเขา เนี่ย อันนี้จริงๆต้องตัด ตัดได้แหละ ไม่มีปัญหาหรอก แต่ฟอร์มเขาจะไม่สวยแค่นั้นเอง อันนี้ อันนี้ ไม้ต้นนี้ขอ แปดร้อย อ่ะ มาดูอันนี้ อันนี้ คอมแพค คือไม่ใช่คอมพอร์ต เป็นก้านสั้น ก้านสั้นใบแข็ง เนี่ย คล้ายเงินหนามาก ด่างแบบนี้ ขอบม่วงด้วยนะ ไม่รู้จะเข้าชมพูตอนไหน นี่ แบบนี้ ต้นนี้ขอพันห้านะ นี่อันนี้กระดูกดำ อันนี้สี่ร้อย นี่ อันนี้สี่ร้อย อันนี้แน่นมาก ดู โอ้โห แน่นมาก สี่ร้อย ต้นนี้ขอเก้าร้อย แต่ด่างสวยนะครับ เอาไปเลี้ยงแป๊บเดียว เดี๋ยวพุ่งเลย เชื่อผม พุ่ง พุ่งแน่นอน โอ้ เอาไปเลี้ยงแป๊บเดียวพุ่งแน่นอน นี่ อันนี้ก็ อันนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบ นี่ นี่แบบนี้ นี่ชมพู อันนี้ขอห้าร้อย อันนี้สี่ร้อย อ่ะ อันนี้ อ่ะ ไม้สวย ก้านแดง กระดูกแดง รอสีเข้า นี่ ตอนนี้ขอพัน หนึ่งพัน อ่ะ ดูอันนี้ ชมพู แบบนี้นะ แต่ก้านยาว ดำ ก้านดำ นี่ สวยมากนะครับ สวยมาก บอกเลยต้นนี้สวยนะครับ นี่ในอนาคตคือสี สีสวยมากนะครับ ดูนี่ อันนี้ดูใบใหม่มา ต้นนี้ขอ อืม เอาไปพัน กับอีกสองร้อยบาทนะครับ อันนี้โชค นี่นี่อันนี้ อันนี้มีอยู่สาม เอาไปแยกได้นะครับ เนี่ย แต่ก้านเขาจะยาวหน่อย แต่ทรงใบสวยนะ ด่างสวย แบบนี้ นี่ นี่ ต้นนี้เอาไปแปดร้อย มันมีหลายหน่อเนาะ โอ้โห ดูต้นนี้ นี่ แบบนี้ นี่นี่นี่ครับ ตัวนี้ไม่รู้จะขายยังไงเลย คือไม้ช่วงนี้โทรม โทรมเพราะว่าโดน โดนฝน อ่ะต้นนี้เอาไป พันหนึ่ง อ่ะ ต้นนี้กระดูกดำก้านดำแบบนี้ อ่าขอ ห้าร้อย นะครับ อันนี้ให้ดูนะ เนี่ย อันนี้ยังไม่กัดสี สียังไม่เข้าเนาะ แต่ดูใบ ใบแม่เขาแบบนี้ อ่ะ อันนี้ดำ คือดำจริงๆอ่ะ แล้วก็ใบแข็ง นะครับ นี่ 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 อันนี้ไม่รู้ว่าด่างไหม หรือว่ามันเป็นอะไรของมันไม่รู้ นะครับ นี่ อันนี้ก็เข้าชมพู เข้า เข้าชมพูเต็มๆแล้วจะกัดม่วงนะฮะ นี่ นี่ ต้นนี้ได้ เอาไป เก้าร้อย ลดราคากันไปเลย อ่ะ ต้นนี้ล่ะ นี่ ต้นนี้เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกัดชมพูเข้า แต่เนี่ยใบแม่เขาแบบนี้ อันนี้ต้องเอาทิ้งละ นี่ ต้นนี้ขอราคาหน่อยนะครับ อันนี้ขอหนึ่งพันหนึ่งร้อย โอ้ ดู ดู ดูใบนี้ ผมตั้งราคาผิดไหมเนี่ย <laughs> หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ พันหนึ่งร้อย แล้วก็อันนี้ อันนี้ให้ดู ต้นนี้เป็นมิ้นท์ เป็นหินอ่อนเลยนะครับ ต้นนี้เอาไป อ่า จากเก้าร้อยได้จะไม่ผิดเก้าร้อยเอาไป เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ มาทางนี้ต่อ ดู อันนี้ใบใหม่มาแล้วนะ เนี่ยทำไมไม่มีใครชอบ หรือว่าราคาไม่ถึง ราคาเขายังไม่สวยใช่ไหมครับ เนี่ย นี่ราคายังไม่สวยใช่ไหม ถ้าราคาสวยนี่คือราคาเท่าไหร่ ต้นนี้ให้อยู่ที่พันเจ็ด นะครับ พันเจ็ด อันนี้เป็นการูด้านะครับ การูด้า กัดสี เดี๋ยวต้องมาดูสีเต็มอันนี้ โดนฝนกระเทาะไปนิดนึง ใบบิดๆแบบนี้ก็มี นี่อันนี้หน่อใหม่มาแล้ว อ่ะ ต้นนี้ ต้นนี้รอกัดชมพูเข้า ก้านแดงแบบนี้ ยังไงก็เข้าชมพู นะครับ เพราะว่าผมเห็นชมพูมาแล้ว ต้นนี้เอาไปเก้าร้อย มา ต้นนี้ ไม้ตอนนี้คือจริงๆตั้งราคาไม่ถูกเพราะว่าสี drop เอยแล้วก็ โทรมนะครับ ต้นนี้เอาไปเก้าร้อยเหมือนกัน ไม้ดำ ไม้ดำเอาไปต้นละ อันนี้ดำแดงเลยนะ นี่ดำออกแดงๆ เอาไปต้นละ ห้าร้อยเนี่ย นี่ นะครับเนี่ยห้าร้อย ต้นนี้กัดแบบนี้นะ กัดแดง กัดน้ำตาลสนิมแบบเนี้ย นะครับ แต่มีปัญหาหน่อย เนี่ย ต้นนี้เอาไป พันสอง อ่ะ นี่อันนี้เอาไปเลี้ยงได้ สวยนะครับ เป็นด่างสามสีที่สวยมาก เป็นด่างสามสีที่สวยมากนะครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่ เอาไปสามร้อยห้าสิบ อ่า นี่ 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 ดูนะครับ ไอ้ที่เป็นขาวๆน่ะ ที่อยู่ตรงใบเขาน่ะ คือเป็นผมโรยผงอันนี้นะครับ กันเชื้อรานะ เนี่ย เขาขายกันอยู่พันกว่าบาทนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นลูกทับทิมเนาะ เขาขายพันกว่าบาทจริงๆนะ สวย นะครับ ไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท มาดูใบนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน คือฝนตกแล้วมันล้างไม่หมด ผมก็ไม่อยากล้างนะ เพราะว่า แต่ผมโรยอ่ะ อ่ะ นี่ ทรงสวย อันนี้ก็เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไล่ อันนี้ อันนี้ คอมแพค บอกเลยว่า คอมแพค ก้านสั้นมาก เนี่ย ก้านสั้นมาก อันนี้ โคนเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย ก้านสั้นโตยาก บอกเลยต้นนี้โตยาก เนี่ย แต่ทรงใบเขามาเหมือนกันหมดเลย ก้านสั้น อันนี้ ต้นนี้เอาไปพันห้านะครับ ใครอยากเอาไปเลี้ยงนะ อันนี้ใบบิด ใบบิด อันนี้ใบใหม่ นี่ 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 อันนี้ผสม ลูกผสมนะ ลูกผสม แบบนี้ เก้าร้อย อ่ะ นอกนั้นมันยังจะขายไม่ได้เนาะเนี่ย ให้ดูก่อน ดู คือสีเจ็บมาก สีจี๊ดมาก แต่ว่ายังเล็ก เล็กขายไม่ได้ เนี่ย แบบนี้ ดูนะครับ เนี่ย เนี่ย ขายไม่ได้เลย อ่ะ ต้นนี้ นี่ นี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ นะครับ คลิปนี้ อ่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เผื่อมีไม้ใหม่ๆมาเนาะ เพราะว่าไม้บางส่วนที่อยู่ที่ โคราชก็ยังมี ยังไม่ได้ นำมา อ่ะ ลืมต้นนี้ แต่ต้นนี้คือเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปนะครับ อันนี้อยู่ในกระถางสิบนิ้วแล้ว นี่ คือถ้ามา คือ ลงไลฟ์นาน เอาขึ้นไลฟ์นานมากแล้ว แล้วไม่ออก อันนี้ นะครับ ต้นนี้ราคาอยู่ที่พันเก้านะครับ แต่ต้นนี้แนะนำมากเลย สวยมาก นะครับนี่ต้นนี้สวยมาก บอกราคาที่ยัง อันนี้ยังรู้สึกยังไม่บอกราคานะครับ ต้นนี้ เอาไป สามพันห้าร้อย นะครับเอาไปตัดทำกันนะดูดิ อ่าไม่ใช่จะหน่อออกอีกแล้วครับเนี่ยเนี่ยนะ นะครับจริงๆ ตรงนี้ผมต้องยกออก นะครับถ้างั้นเดี๋ยวหน่ออื่นเขาไม่โต สามพันห้าร้อย นะครับ ต้นนี้เลี้ยงยากมากคือกัดสียากมากตอนมาคือสีแดง ออกแดงเลยนะครับนี่ แล้วราคาแพงด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ ก็ถ้าสนใจต้นไหนเดี๋ยวผมให้เบอร์เบอร์สามารถ add ไลน์ได้นะครับเบอร์สามารถ add ไลน์ได้หรือถ้า add ไลน์ไม่เป็นก็ save เบอร์ผมไว้ในเครื่องแล้วมันจะเด้งขึ้นไลน์ให้ นะครับ ยังไงเจอกัน อีก คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ